สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่เอ่อเรียกว่าน่าจับตามองมากๆนะคะ ระหว่างสหรัฐกับจีน ในเรื่องสงครามการค้าโดยเฉพาะประเด็นภาษีที่แบบโหสูงมาก บางตัวนี่ สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ สูงมากจริง ๆ แล้วก็ส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือทั้งสองฝ่ายเนี่ย ดูเหมือนอยากจะคุยกันนะ แต่เอ่อไม่มีใครอยากเป็นคนเริ่มก่อน
วันนี้เราเลยจะมาดูกันครับว่าเบื้องหลังท่าทีแข็งๆเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง โดยอิงจากบทความของ บี บี ซี News ครับ
ครับ เป็นสถานการณ์ที่เดิมพันสูงมากจริง ๆ นะคะ เพราะมันโยงกับเศรษฐกิจโลกโดยตรงเลย
และที่มันดูเอ่อแปลกๆนิดหน่อยก็คือ การเผชิญหน้ากันซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ ทั้งที่จริง ๆ การลดความตึงเครียดมันน่าจะดีกับทั้งคู่นะ
นั่นสิคะ ล่าสุดทางจีนโฆษกกระทรวงพาณิชย์เขาก็ออกมาบอกนะคะว่า ปักกิ่งกำลังประเมินเรื่องเจรจาอยู่
อืม ครับ
แต่ก็ยังยืนจุดยืนเดิมค่ะ คือ ถ้าจะสู้ก็สู้สุดตัว แต่ถ้าจะคุยประตูก็เปิด
แต่มีเงื่อนไข
ใช่ค่ะ มีเงื่อนไขสำคัญเลยคือสหรัฐต้องแสดงความจริงใจก่อน แล้วก็เอ่อต้องแก้ไขสิ่งที่จีนมองว่าผิดพลาด
หมายถึงเรื่องภาษีฝ่ายเดียว
ถูกต้องค่ะ ต้องยกเลิกภาษีฝ่ายเดียวก่อนด้วย แล้วก็ยังมีข้อมูลจากวีโบที่โยงกับสื่อรัฐนะคะ บอกว่าจริง ๆ สหรัฐต่างหากที่พยายามจะเริ่มคุย
อ้าว งั้นก็ตรงข้ามกับที่ทรัมป์เคยบอกเลยสิครับ ที่ว่าคุยกันแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนั้นจีนก็ปฏิเสธทันทีเลย
ครับ ส่วนทางสหรัฐเองเจ้าหน้าที่เขาก็พูดหลายครั้งนะว่าอยากจะเจรจาแต่ก็นั่นแหละครับ
อืม
พอทรัมป์บอกว่าคุยแล้ว จีนปฏิเสธ มันก็เลยยิ่งดูแบบว่างงๆกันไปใหญ่
ทำให้นักวิเคราะห์อย่างคุณเหวินตี้ซ่งกับคุณเจียเอี้ยนชง เขามองว่ามันเหมือนเกมวัดใจเลยนะคะ
Game of Chicken ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนขับรถพุ่งเข้าหากัน ใครหักหลบก่อนก็คือเสียฟอร์ม
ครับ คือข้างนอกต้องดูแกร่งไว้ก่อน แต่ลึกๆก็คงอยากหาทางลงเหมือนกัน เพราะสงครามการค้านี่มันเจ็บทั้งคู่
ประเด็นเรื่องรักษาด้านนี่สำคัญมากเลยนะคะ
สำคัญมากครับ เพราะถ้าใครแสดงท่าทีว่าอยากคุยก่อนเนี่ย อาจจะถูกมองว่าอ่อนแอ หรือแบบว่ากำลังจนตรอก
ก็จะเสียเปรียบในการต่อรองไปเลย
ถูกต้องครับ อย่างที่คุณส่งบอกเลยว่า ใครดูเหมือนหมดหวังก็เสียอำนาจต่อรองไปเลย มันเลยกลายเป็นต้องวัดกันว่า ใครจะทนแรงกดดันได้ดีกว่ากัน
ซึ่งแรงกดดันที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้มาจากแค่คู่ขัดแย้งอย่างเดียว แต่มาจากในประเทศตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อย่างทรัมป์เองก็เอ่อมีความกังวลเรื่องเศรษฐกิจสหรัฐที่อาจจะถดถอย
มีข้อมูลไตรมาสแรกออกมาแล้วด้วยนี่คะ ว่าหดตัวครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง
ครับ เพราะฉะนั้นการที่แสดงให้เห็นว่ากดดันจีนได้สำเร็จเนี่ย มันก็เป็นผลงานทางการเมืองที่สำคัญสำหรับเขา
ส่วนทางผู้นำจีนสีจิ้นผิงล่ะคะ
ทางสีจิ้นผิงเองก็มีปัญหาเศรษฐกิจในประเทศที่ต้องจัดการอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริโภคที่เอ่อชะลอตัวปัญหาอสังหาริมทรัพย์ การว่างงานอะไรพวกนี้
อืม ค่ะ
คือมีปัญหาเดิมอยู่แล้ว มาเจอเรื่องภาษีซ้ำก็ไปอีก การแสดงให้เห็นว่ารับมือได้จัดการได้ ทำให้ทรัมป์ดูเอ่อมีเหตุผลขึ้น หรือยอมผ่อนปรนลงเนี่ย ก็จำเป็นเหมือนกัน
เป็นการสร้างความมั่นใจให้คนในประเทศ
ครับ แล้วก็มีเรื่องภาพลักษณ์ตะวันออกรุ่ง ตะวันตกโรย ที่คุณส่งพูดถึงด้วย การจะไปยอมง่ายๆ มันก็อาจจะไม่สอดคล้องกับเรื่องเล่าตรงนี้เท่าไหร่
แล้วแบบนี้มันจะมีทางออกไหมคะ ในเมื่อต่างฝ่ายต่างก็ไม่อยากเสียหน้ากันขนาดนี้ ผู้เชี่ยวชาญเขามองว่ายังไงบ้างคะ
มีการพูดถึงแนวคิดความคลุมเครือที่สร้างสรรค์นะครับ constructive ambiguity
ความคลุมเครือที่สร้างสรรค์
ใช่ครับ คุณซ่งมองว่าปักกิ่งอาจจะใช้แนวทางนี้คือ ใช้คำพูดหรือท่าทีที่มันไม่ชัดเจนเป๊ะๆ เปิดช่องให้แต่ละฝ่ายเอาไปตีความเข้าข้างตัวเองได้
อ๋อ เหมือนเป็นทางลงให้ทั้งคู่โดยที่ไม่เสียฟอร์มมากนะ
ประมาณนั้นครับ หรืออาจจะต้องมีคนกลางเข้ามาช่วย หรือแม้แต่การตีความคำว่าอีกฝ่ายติดต่อมาแบบหลวมๆหน่อย เพื่อให้ฝ่ายที่เริ่มก่อนยังรักษาหน้าได้อยู่
อืม
เพราะจริงๆ ทั้งสองฝ่ายก็น่าจะรู้แหละครับว่า เกมนี้มันคงไม่มีใครชนะแบบกินรวบทั้งหมดหรอก
พอฟังแบบนี้แล้วการที่ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็ชี้ไปว่าอีกฝ่ายพยายามจะเริ่มคุยก่อนเนี่ย มันอาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ
ครับ
เหมือนที่คุณชงตั้งข้อสังเกตว่า หรือจริง ๆ แล้วทั้งสองฝ่ายกำลังคุยกันอยู่ลับหลัง
ก็เป็นไปได้ทางหนึ่งครับ แต่คุณชงเอ็มก็เตือนเหมือนกันนะ ว่าท่าทีแข็งๆที่แสดงออกมาตอนนี้เนี่ย อาจจะแปลว่าจริง ๆ แล้วยังไม่พร้อมจะประนีประนอมกันก็ได้
เอ้าเหรอคะ
ครับ อาจจะยังอยู่ในช่วงวัดใจกันอยู่ รอดูว่าใครจะกระพริบตาก่อน ใครจะยอมถอยก่อนกันแน่
โห ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ งั้นสรุปแล้วสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย มันเหมือนถูกขับเคลื่อนด้วยเรื่องการเมือง ภาพลักษณ์ แล้วก็แรงกดดันภายในประเทศซะเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ มากกว่าเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างเดียว
ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วการลดความรุนแรงลงเนี่ย มันน่าจะดีกับทุกฝ่ายเลย ทั้งคู่ขัดแย้งเองแล้วก็เศรษฐกิจโลกด้วย
ถูกต้องครับ
งั้นคำถามสำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ใช่ว่าการเจรจามันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น แต่จะเกิดขึ้นยังไงมากกว่านะคะ แล้วจะถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบไหน
ประเด็นนั้นน่าสนใจมากครับ แล้วก็อาจจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้เราคิดกันต่อได้ด้วยว่า ในเกมที่มันซับซ้อนเรื่องการรักษาหน้า การจัดการภาพลักษณ์ภายในประเทศแบบนี้เนี่ย การประนีประนอมแบบไหนกันนะ ที่มันจะเป็นไปได้จริง ที่จะทำให้ผู้นำของทั้งสองประเทศเลยนะ สามารถกลับไปบอกคนในประเทศตัวเองได้ว่า นี่คือชัยชนะ หรือนี่คือความสำเร็จ
แม้ว่าปัญหาจริง ๆ ต้นตอของมันอาจจะยังไม่ได้แก้เลยก็ตาม
ใช่ครับ แม้ว่าปัญหาพื้นฐานอาจจะยังอยู่เหมือนเดิมก็ได้ นี่เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆครับ